ซึ่งเราถ่ายทอดผ่านกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ นั่นคือการต่อจิ๊กซอว์และร่วมกันเพ้นต้นไม้แห่งความร่วมมือของพวกเรากันในวันนี้นะครับ
บริการสุขภาพแบบองค์รวมต่างๆ
เรียบร้อยนะครับขออนุญาต MUKU มหิดลเกษตรแฟร์ครับเนาะ แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสร้างภาพเก็บภาพ
คือวันนี้เรามางานมหิดลเกษตรแฟร์นะครับ มีวันที่ 14 ถึง 18 เดือนมกราคมนี้นะครับ โดยวันนี้บริษัท MU Innovation เนี่ยภายใต้การดำเนินงานของ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีเนี่ยเรานำผักสลัดไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษนะครับ มาจำหน่ายเพื่อให้กับ บุคลากรของ มหาวิทยาลัยมหิดลกับคนที่เดินร่วมงานเนี่ยได้ทานบริโภคผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพ ก็เชิญมาอุดหนุนที่บูธนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งาน MUKU มหิดลเกษตรแฟร์นะคะ วันนี้วิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรค่ะ มีของนะคะมานำเสนอนะคะ หลักๆก็จะมีตัวลำไยพวงทองนะคะ บ้านแพ้ว GI เกรดส่งออกค่ะ แล้วก็มี เห็ดนะคะหลักมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ในก้อนเห็ดมีเห็ดหัวลิง เห็ดนางรมทอง มีเห็ดนางนวล เห็ดนางรมค่ะนะคะค่ะนำมาจำหน่ายแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์นะคะ จากเส้นใยเห็ดค่ะก้อนอิฐจากเส้นใยเห็ดที่เก็บจากเห็ดมาจัดแสดงด้วยค่ะ
เพราะว่าพันธุ์เนี่ยพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ปกติเนี่ยมันจะโตไม่
น้ำที่ ตะไคร้มาเลี้ยง นิดเดียว ทีเนี้ยพอมันหลุดไปเนี่ยเราปีนขึ้นไป
ไม่มีไหม
ซิมเบิงครับซิมเบิง